สวัสดีค่ะ Extern สุกิตา ปุณกบุตรนะคะ วันนี้จะพูดเรื่อง Antiseptics for reducing surgical site infections ค่ะ ขอย่อว่า SSI นะคะ เริ่มต้นด้วยคำถามข้อแรกค่ะ ก็คือ chlorhexidine กับ povidone iodine เนี่ยตัวไหน superior กว่ากันในด้านการลด SSI ค่ะ ก็จะเน้นเป็น paper ที่ค่อนข้างใหม่นะคะ ก็คือจะเอา paper ตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาค่ะ แล้วก็เน้นที่ paper ที่เป็น systematic review กับ meta analysis ค่ะ paper แรกก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง chlorhexidine แอลกอฮอล์กับ povidone iodine ในการ pre-operative skin antisepsis for cesarean delivery นะคะ ก็คือจะพบว่า favor ที่ chlorhexidine มากกว่าที่ povidone iodine ค่ะ พบว่าลด superficial infection ได้ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่าไม่มีความแตกต่างกันในการป้องกัน deep infection ค่ะ ส่วนเป็น paper ที่ 2 ก็คือเป็น preoperative antisepsis with chlorhexidine versus povidone iodine for the prevention of surgical site infection ค่ะ ก็เป็น systematic review กับ meta analysis ค่ะ ใน paper นี้ก็แสดงให้เห็นว่า chlorhexidine เนี่ยดีกว่า povidone iodine เช่นกันค่ะ ใน clean surgery กับ clean contaminate surgery ค่ะ แต่ว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในเรื่องของ skin adverse event ระหว่างกลุ่มที่ใช้ chlorhexidine กับ iodine ค่ะ paper ต่อมาเป็น paper ปี 2017 นะคะ เป็น Skin Antisepsis with Chlorhexidine versus Iodine for the prevention of surgical site infection ค่ะ paper นี้ก็ให้ chlorhexidine ดีกว่า povidone iodine เช่นกันนะคะ ในการลด SSI rate ค่ะ แล้วก็ลด bacterial skin colonization ได้ดีกว่ากันด้วยอย่างมีนัยสำคัญค่ะ paper ต่อมาเป็นการเปรียบเทียบ chlorhexidine กับ povidone iodine เช่นกันค่ะ แต่ว่าจะดูผลในเรื่องของ intravascular catheter related infection ค่ะ ก็ chlorhexidine ก็ยังดีกว่า povidone iodine อย่างมีนัยสำคัญเช่นกันค่ะ ในการลด rate ของ infection ค่ะ เพราะงั้นโดยสรุปก็คือ chlorhexidine เนี่ย superior กว่า povidone iodine อย่างชัดเจนในด้านของการ prevent surgical site infection ค่ะ คำถามต่อไปก็คือ chlorhexidine ในแอลกอฮอล์กับใน water เนี่ย ตัวไหนที่จะดีกว่ากันในด้านของการลด surgical site infection rate นะคะ paper ที่หามาได้ก็คือเป็น paper จาก Avalanche Trial ค่ะ Alcoholic versus Aqueous Chlorhexidine for Skin Antisepsis ค่ะ ก็พบว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ในแอลกอฮอล์ preparation กับ aqueous preparation ของ chlorhexidine ค่ะ คำถามต่อไปก็คือใน skin pre operation เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง scrub หรือว่าแค่ paint อย่างเดียวก็ได้ค่ะ Paper ที่หามาได้ก็คือเป็น paint only is equivalent to scrub and paint in preoperative preparation of abdominal surgery site ค่ะ ก็พบว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในกลุ่มของ scrub อย่างเดียวแล้วก็ scrub and paint นะคะ ในเรื่องของ surgical site infection เพราะฉะนั้นก็เลย favor ในเรื่องของ paint only มากกว่า เพราะว่า save time แล้วก็ save cost ของการผ่าตัดได้ค่ะ paper ต่อมาก็คือเป็น meta analysis เกี่ยวกับเรื่อง scrub before paint of value ก็คือมีความสำคัญจริงๆหรือไม่ค่ะ ก็คือพบว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในด้านของการลด rate ของ infection เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือการ scrub กับไม่ได้ scrub ก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ย ก็คือไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะแค่ paint อย่างเดียวก็คงจะดีกว่า เพราะว่าลดระยะเวลาผ่าตัด แล้วก็ลดค่าผ่าตัดของคนไข้ได้ด้วยค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือสถานการณ์โควิด -19 กับการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย จะมีผลอย่างไรต่อ surgical skin preparation ค่ะ ซึ่งจากการค้นหา paper มาแล้วนะคะ ก็คือยังไม่มี paper ไหนบอกชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของ skin preparation ก่อนที่จะผ่าตัด ยังไม่มีใครทำเรื่องนี้ค่ะ เท่าที่หามาได้ แต่ paper ที่น่าสนใจที่พบก็คือเป็นตีพิมพ์ใน JAMA ปี 2020 นะคะ ก็คือเป็น Factors Associated with Surgical Mortality and Complications Among Patients with and Without Coronavirus Disease ในอิตาลีนะคะ ก็คือ paper นี้พบว่าในผู้ป่วยที่มาทำผ่าตัด ก็จะพบว่าคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนผ่าตัดหรือว่าหลังผ่าตัดมาแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าในคนที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยจะมี complication rate ที่สูงกว่าคนที่ไม่ได้ติดเชื้อค่ะ แต่ว่า paper นี้ก็คืออาจจะยังไม่ valid ในสายตาของดิฉันที่ทำการ appraise นะคะ เพราะว่า complication ที่เขากล่าวมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น complication ที่เกี่ยวข้องกับโรคของโควิด -19 อยู่แล้ว เช่นเรื่องของ pulmonary complication แล้วก็เรื่อง thromboembolism event นะคะ ก็เลยอาจจะเป็น confounding effect ได้ค่ะ เพราะงั้นในสรุปตามนี้ก็คือว่า จากการค้น paper มาทั้งหมดนะคะ chlorhexidine เนี่ยก็จะดีกว่า povidone iodine โดยที่ไม่มีความแตกต่างกันใน alcohol base กับ aqueous base solution ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในการลด surgical site infection ระหว่างการ scrub หรือว่าไม่ scrub ก่อนที่จะผ่าตัดนะคะ แล้วก็โควิด-19 เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับ higher rate ของ complication after